เฟรมเทพ นี่คือเฟรมแห่งสวรรค์เฟรมแห่งเทวดาเฟรมแห่งเทพต่างๆมายืนมานั่งรวมกัน
ต้องบอกว่า รบกวน2เรื่องนะครับหนึ่งอย่างก็คืออย่าเดินตัดหน้าสแตนเนาะเวลาที่เล่นเกมกันอยู่หรือว่าการแข่งขันกันอยู่
ใช่ เพราะว่าเราจะมีกล้องเก็บภาพจากฝั่งต่างๆนะคะอาจจะรบกวนขอความร่วมมือทุกท่านนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะวันนี้เราอยู่กันกับ Pepsi Presents OLYMPOP นะคะระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะให้ทีมต่างๆนะคะ หล่ออีกแล้ว
แหมก็พร้อมเหมือนกันมาสเตอร์ก็พร้อมเหมือนกัน กลับมาที่แชร์บอล ไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นครึ่งหลัง นักกีฬานะฮะรบกวนลงสนามได้เลยครับ
โอ้ย ตอนนี้เขากำลังชมกันอยู่ระหว่างนี้รอดูเฟรมเทพไปก่อนนะคะดูสิโอ้โห หน้าตาดีมีเหลี่ยม ลูกพวกเราโตเป็นหนุ่มหล่อขนาดนี้ได้ยังไง
ใช่ฮะ
โอ้ปังจริงๆระหว่างนี้
น้องเออร์วินนี่คือเห็นตั้งแต่สูง 185 ตอนนี้สูง 186 แล้วคิดดู นะสูงขึ้นมาตั้งเซนหนึ่ง
ให้เกียรติค่ะไม่ใช่แค่186นะเออวิ่งสุด
น่าจะเกินนะ
เกิน
เออร์วินสูงเท่าไหร่เออร์วิน
19ได้ไหมลูก โอ้
196
เห็นไหมเธอเขาหายไปตั้งแต่186กัน196ไง
เกือบ2 เมตรเลยนะฮะอ่ะนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
นึกออกว่าเกือบสอง เชิญลงสนามได้เลยค่ะ
เชิญลงสนามได้ครับแชร์บอลนะครับ
มาครับ
เอาละค่ะ
นี่ฮะจากให้สังเกตครับ
ครับ
สีส้มนะครับได้พี่ต้าอูมาให้คำปรึกษานะฮะต้องดูว่าแผนของพี่เขาจะเป็นยังไงนะฮะ
ลายนี้น่าจะว่างเฉยๆฮะเลยมาเดินไปเดินมานะครับต้าอู่นี่เขาเป็นคนที่เวลาว่างเขาก็ชอบเดินไปเดินมาตามห้องดูห้องนี้อยู่แล้ว
เขารับบทเป็นอสมไงเธอ
ตอนนี้ทางสีน้ำเงินทีมบูเดวิลคือยืนรอแล้วนะฮะ
ครับ ไม่
ลงช้าหักคะแนนทีมงานบอกลงช้าคะแนนครับทีมงานอยากกลับบ้านนะครับผมให้ตรงเวลาไม่ใช่กลับบ้านเร็วนะกลับบ้านตรงเวลา
ผมอะ
เออ
ผมอะไม่กล้าไปกวนอะไรมากพอเห็นต้าโอ๋เข้าไปพวกกลัวเขาจะด่าในทวิตเตอร์อีก
แล้วดูสอนออกหมัดเนี่ย
ใช่โหดมากโหดมาก
จริงคนนี้อย่าไปอะไรกับเขานะเขาอยู่ทุกที่
ผมลบแอปทิ้งเลยพอต้าอู่ทวิตอะไรเงี้ย
เออ
ผมกลัวว่าผมจะย่างกลายเข้าไปในพื้นที่ของเขา
มา
มาลงเลยมาสีส้มมาทุกคนพร้อมนะคะ ฝากทีมภาคต่อด้วยค่ะ
ขอเสียงให้กับพีดีแล้วก็ตุ๊กครับ
ครับผมขอบคุณ พี่ดาว
โอ้เย่
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะหลังจากที่ครึ่งแรกเราได้ชื่นชมกันไปเยอะแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่ผมเผลอเพี้ยนพูดเพี้ยนไปฮะขอโทษด้วยฮะ
ครับ เดี๋ยวนะ
จัสมินครับ
ตอนนี้เริ่มนะครับ
กล้วยครับใช้วิธี รับลูกเหมือนรับเด็กเลยนะครับกำลังล้มนะครับ
ชุด
ตัวบาดเจ็บนะครับ
ด้วยช่องว่าง 10 คะแนนนะครับ
สวยงามครับสวยงาม
เต็มที่นะครับในเกมนะครับ เฮ้ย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 
เป็นของสีส้มนะครับ
ครับ
แล้วอุ้ยสวยลูกนี้โอ้โหแต่ว่า คุณน้องฝ้ายเร็วมากครับไปโฉบมาแล้วสุดท้ายกลับเข้าสู่ฝั่งของออเรนจ์ครับ ยกมาแล้ว ยังไม่ออกครับ มาครับตรงกลางน้องฝ้าย มาก็มาพี่ซาร่าออกมาเล่นตรงกลางน้องฝ้ายบอกเอาบุกฝั่งนู้นนี่หว่านิก้าชูดมาติดบล็อกครับ
อ้าว
Orange Monster อ้าวเข้าทางน้องฝ้ายครับ Blue Devil อ้าวโดนแย่งเข้าทางน้องฝ้ายครั้งหนึ่งอุ้ยเกมเดือดนะครึ่งหลังมา
เหมือนจะเป็นเกมเร็วขึ้นนะผมว่า
น้องโรเชลเมื่อกี้บล็อกสวยนะปัดออกไปได้นะครับตอนนี้ช่องว่างคือ8คะแนนนะ
ครับ ถูกต้องฮะ
Blue Devil นำอยู่นะครับ16-8 นะครับ
ครับยังมีเวลาครับสำหรับ Orange Monster นะครับ
แล้วโอ้ชูดโอ้ย connection เดิมเกือบกลับมาแล้วน้องนิก้ายี่หวาเลยครับ
ครับนิดเดียวนิดเดียว
เป็นของ Orange Monster ครับ ออกมาอ้าว เข้าทาง Blue Devil แล้วน้องนิก้าชูดเร็วก็โดนขวางไว้ได้ครับ ยังได้นะครับฝั่งของ Blue Devil นะเพราะเมื่อกี้โดนตัวบล็อกออกนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โรเชล
และชูยแล้วโนนิก้าโอ้โหโดนคว้าออกมาได้ครับ
โอ้ย น้องอิมมี่นะครับบล็อกสวยแล้วมาแล้วครับชูดติดพี่ซาร่าเหมือนเดิมครับ Blue Devil มาน้องมาง ล้นมา ออกไปครับ ตอนนี้มีผู้ช่วยโค้ชครับสีส้มไม่ได้มีแค่กัปตันโอบแต่มีพี่ต้าอูนะ
ใช่ครับต้องมาดูว่าแผนที่เขาแบบ หมัดเท้าเข่าศอกเมื่อกี้ที่เขาออกไปเนี่ยจะใช้ได้ผลไหม
สอนออกหมัดอย่างเดียวเลยนะฮะ เอานิกาชูดโอ้
อุ้ย
ยน้องอิมอีกแล้วครับน้องอิมมี่แล้ว Orange Monster โรเชลขึ้นมาล้มลงไปโอ้ลุกมาต่อครับน้องฝ้ายน้องฝ้ายล้นมาซ้ายไม่ทันครับ อ๋อมีน้องเบลลงมาแล้วด้วยใช่ไหมตอนนี้นะครับ
ครับ
เบลวริศลานะครับ
เป็นทาง Orange Monster ได้บอลครับ
ฟึบ เนี่ยไอ้ที่เบรกทันเบรกทัน
นี่ผมชอบท่ามากครับเมื่อกี้นี้
เฮ้ยสวยยังไงดิชุดเลยชุด น้องเบลนะครับ
ครับ
18-6 เข้าไปแล้วต่อ8นะครับน่าจะ18-8 นะครับ น้องมาเบลครับ เอ้าปัดได้แต่ว่าเข้าทางบลูเดวิลแล้ว
ไหลแล้วฮะตอนนี้เป็น 20-8 แล้วฮะ
คู่คู่คู่
ไหลเป็นน้ำครับ
บลูเดวิลคู่คู่
ครับ
เมื่อกี้เป็นน้องกล้าวนะ
ครับ
นี่เราบอกว่าเป็น connection Sugar and Spice ป่ะเมื่อกี้
อ๋อ
เอาครับ บอลของ สีน้ำเงินนะครับบลูเดวิล
ครับ มีลูกเล่นซะด้วย
นำอยู่12คะแนนครับ
สบายครับตอนนี้ทางด้านของบลูเดวิลครับ
ตอนนี้กัปตันโอบนี่คือระแวงโดนปลดนะฮะ
ต้องบอกว่าพี่โอมอยู่ไม่สูงฮะเดินไปเดินมาแล้วครับตอนนี้
เก้าอี้เริ่มร้อนครับ
ขอเวลานอกครับ
อ้าวกัปตันนนท์ขอเวลานอกครับ
ขนาดนำอยู่12แต้มยังขอเวลานอกครับกัปตันนนท์
เอาละครับ พี่โอบเรียกเคลียร์ชุดใหญ่ครับตอนนี้
มีเวลาฮะ
แล้วก็มีผู้ช่วยโค้ชมาเหมือนเดิมครับพี่ตาอู
เดี๋ยวเข้มกันเลยฮะทางด้านของ Orange Monster นะ
นี่ เราดูไฮไลท์ดีกว่าอ๋อเมื่อกี้มีนี่ด้วยนะเป็น
ครับ
ช่วงเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
และนี่ฮะ
และน้องนิก้าครับถือว่าเป็นคนสำคัญเลยในฝั่งของ
ครับ
Blue Devil นะครับ
ลองทำแต้มไปเยอะมากนะสำหรับน้องนิก้า
โอ้เสียดายเสียดายแต่ว่าต้องชมว่าตั้งแต่น้องยี่หวาลงมาถือตะกร้าเนี่ยถือว่าแบบแต้มพุ่งเรื่อยๆเลยนะ
ครับ ดูเขาเป็น connection ที่ดีเลยใช่
กรรมการบอกไม่มีใครสนใจฉันเลยนกหวีดดังแล้วตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญนักกีฬาทั้งสองฝั่งลงสนามได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่ดาอูจริงจังแล้วนะ
ตังครับต้าอูเราต้องให้สีเราตีตื้นขึ้นมาก่อนนะสำหรับพี่ต้าอูนะ
12 คะแนน
ยังมีโอกาสผมว่า
6 ชุด 6 ชุด
6 ชุดเท่านั้นเอง
ตอนนี้พี่สารามีไปวางแผนครับบอกบุก5คนข้างหลังเดี๋ยวเฮียป้องกันเอง
ดี
ไม่ต้องห่วง แต่ว่าเหมาะกับการเป็นตัวบล็อกจริงๆ
จริง
และกล้าที่จะออกมาเล่นนอกกรอบด้วยนะครับ
ครับ
ผู้ตัดสินบอกว่าเฮ้ยไปเล่นตรงนู้นจ้ะ ตรงนู้นน้ำเงินไปเอาบอลคนหนึ่งจ้ะตรงนู้นจ้ะ น้ำเงินจ้ะตรงนี้จ้ะ
มาเล่นหนึ่งนะมาเล่นหนึ่งคนนะ
น้องริสานะครับ
ครับ
Blue Devil Blue Devil
เอาแล้ว
Blue Devil
ตันนนท์
เชียร์ครับ
Blue Devil
เฮ้ยนี่กันชู
Blue Devil Blue Devil
แล้วเอาฟาวครับ
หากันนิดหน่อยครับ
จะบอกว่าในประวัติศาสตร์การทำกีฬาสีมานะครับนี่คือกีฬาสีที่หดหู่ที่สุดแล้วนะครับ
ทำไมครับ
ประชากรส่วนมากนะครับเงียบมากนะครับเหมือนทุกคนมาทำคอนเทนต์กันอย่างเดียวนะครับ
อุ้ย
อ้าวยอมได้ยังไงครับ
Blue Blue Devil Blue Devil
โอ้ โอ้โห กัปตันโดอย่ายอมครับกัปตันโด
นั่นคือกำลังใจให้นักกีฬานะครับนักกีฬาต้อง อย่านะครับ
Orange Monster สู้เขานะครับผม
โอ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
โอ้โหเอา ยังไง Orange Monster ก็อย่าไปยอมนะครับผมบิวซะหน่อยครับตามหลังแต่ยังกลับมาได้ครับ
ใช่ครับ
ขอเสียงให้ Orange Monster หน่อยได้ไหมครับ
ดังเหมือนกันฮะไม่ยอมครับ
นี่แล้วดูสิบุกเลยเนี่ยมาดิ
ส่งต่อฮะ
ไปเลยฮะ
บุกเลยเนี่ยเอาไงน้องจัสมินชูดดูไหมลองชูดดูชูดเลยชูดเลย
ไปต่อได้เลยฮะ
น้องหมิงหมิงครับ
ไล่
ไล่มาแล้ว
ครับเป็น 22-10 ครับตอนนี้
บอลที่พี่ซาร่าครับต้องลองกล้าชูดนะพอเข้าสู่พื้นที่นะครับ
ใช่ ต้องลอง
ต้องกล้าเลยแน่แน่แน่ไม่เลยไม่เลยฉันหลอกแล้วโอ้พี่ซาร่าเฮ้ยไปอยู่ตรงนั้นได้ไงแล้วชูดต่อ น้องริสาครับเป็นอีกหนึ่งคนที่แต้มไหลมากๆตอนนี้นะครับ
ต้องบอกว่าอาจจะเป็นดาวซัลโวของเกมนี้ได้เลยครับน้องลิสา
ตอนนี้เป็นน้องแปรย่านะที่ไปถือตะกร้าใช่ไหมฮะ
ครับมาแล้วฮะอ้าวมีล้มไหมฮะ
ฟาวครับ
ต่อครับ
รบกวนนะครับพิกซี่นะครับอยู่คนละสีกันอย่าติดเล่นมากนะครับ
จริงกับตันไม่ชอบ
มันสนิทวงเดียวกันซะด้วย
กับเราบอกจริงจังนิดนึงฮะ
จริงจังจริงจังจริงจัง เอา
นี่ครับน้องมาเบลอึ๊บแล้วทัน กลับมาได้
ลองดู
ปึ๊บ
ลองดู
อ้าวเข้าทางน้องพิมมารูเดวิลสวนปั๊บได้พิมชู
น้ำเงิน ลีกลีก
สู้
บอลมันเลยออกไปครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สีส้มไม่ต้องรีบส่งบอลกันนะครับใจเย็นนะครับ
ฮะ
อ๋อสีส้มต้องรีบหน่อยนะครับแต้มห่างเยอะมากนะครับ
ตามไปครับเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
แล้วดูพิกซี่
หัวหน้าสีแนะนำไม่ดูเกมเลยนะครับ
เอาอีกแล้ว
หัวหน้าสีลองดูสกอร์ด้านบนนะครับแค่เงยก็เจอแล้วนะครับ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
โอ้นี่ ถึงขั้นต้องมีการเปลี่ยนกันออกแล้วนะครับ
ต้องเปลี่ยนออกฮะ
เอาครับ น้องมาเบลมาพักก่อนแล้วน้องดีดี้ลงไปแล้วอ้าวแล้วโดนแย่งโอ้ยบล็อกสวยมาก
ครับ นี่ฮะ
Orange Monster ยังทันครับ อ่ะ ให้มาปึ๊บ เอาน้องดิก้าชูดติดบล็อกครับ
ครับ
Orange Monster โยนมาตรงกลาง น้องจัสมิน ปึ๊บโยน ใครเนาะเป็นบูเดวิลครับโอ้โหตอนนี้เวียงมาติดตัวบล็อกอีกครับ
ไกลไปหน่อยฮะจังหวะเมื่อกี้
มาอ้าวเฮ้ยบอลยังได้ปึ๊บลองดูครับน้องอิมลองชูดดูลองชูดดู โอ้โหเมื่อกี้น้องไปยากคือตัวจะเป็นตัวยูอยู่แล้ว
โค้งให้ครับ
โค้งเลยนะฮะ
เขาลงมาเขาจะปวดหลังไหมฮะ เขาเที่ยวอย่างนี้เลยฮะ
แต่ถือว่าทุ่มเทมาก
ใช่เต็มที่ครับน้องๆทุกคนเต็มที่มากวันนี้
ต้องบอกอย่างนี้ในมุมแฟนคลับมันอย่างเงี้ย
ขอเวลา ขอเวลาครับขอเวลา
เอาขอเวลานอกเลยฮะ
ขอเวลา
อ๋อโอเคมีการแก้เกมกันหน่อยครับ
คือจะบอกว่าความสุขของแฟนๆคือปกติเราเห็นแต่เขาในมุมศิลปิน
ใช่
วันนี้จะได้เห็นในมุมนักกีฬา
ครับ
นะแล้วก็บางทีก็จะเห็นในมุมของ คนเขาเรียกว่าไม่จริงจังคนหนึ่ง
อาจจะบางทีอาจจะติดเล่นไปหน่อยครับบางทีอาจจะติดเล่นไปหน่อย
ต้องแก้เกมนะครับ
ครับ
14 คะแนน 7 ชุด
7 ชุดยังมีโอกาสว่ายังมีโอกาสอยู่
ตอนนี้มีภาพช้าครับภาพช้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฮไลท์ไม่ค่อยมีการทำประตูเท่าไหร่นะฮะจะมีการ ปะทะหยอกล้ออะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ
โอ้โหติดเล่นหรือเปล่าไม่ติดเล่นครับแต่เขาเล่นจนติดแล้วครับ
นี่น้องลิสานะครับชูดแล้วก็เป็นน้องไปย่านะเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยว ใช่ครับ
ที่ถือตะกร้าอยู่นะครับ เฮ้ยเอาเฮ้ยสีส้มผมเอาจริงแล้วนะโค้ชติวแล้วนะ
เริ่มมีการวางเทคนิคครับมีมุมด้วย
อ้า
นี่เอาแล้ว
วนี่ฮะ กองเชียร์และมอนสเตอร์ส่งเสียงซะหน่อยครับมันยังตามทันครับเอาใจช่วยกันซะหน่อยนะฮะ ผมเห็นมีการแก้เกมนะมี น้องตาออมลงไปด้วยนะครับ
ครับ
น้องโมบายกลับมา
น้องโมบายนี่คนทำแต้มนะน้องโมบาย
แล้วก็มีน้องโอกไม่ใช่นะกัปตัน
ไม่ใช่เขา
เห็นเดินลงไปนึกว่าเป็นนักกีฬาด้วย
อันนี้คน
ครับแล้วสีน้ำเงินครับลงมาแล้วครับ ไม่ครบไหม
ครบแล้วฮะนี่ฮะมาแล้วฮะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน โอ้แต่ว่าฝั่งนู้นก็ยังคงมีการติวเข้มนะแม้ว่าจะนำห่างนะครับ
ใช่ ถือว่าเป็นโค้ชที่เขี้ยวนะสำหรับทางสีน้ำเงินครับ
แล้วกรรมการบอกสีส้มขาดอีกคนนึง
อ้าว
อ๋อสีส้มไม่ได้ขาดแค่คนนึงครับสีส้มขาดสกอร์ด้วยครับตอนนี้
โอ้
อย่าเพิ่งรีบพูดเยอะครับเดี๋ยวตามไปครับผม
ผมว่านะ ผมส่งฝั่งคนฝั่งผมเนี่ยไปช่วย2คนเนี่ยเผลอๆคุณยังไม่ทำถึง20เลยนะ
นี่ก็คือตัวอย่างของคนไม่มีน้ำใจนักกีฬาคนหนึ่งนะ
พี่โอบอกแล้วแกจะแรงเพื่อฮะ
แต่นี่แหละสีสันนะครับล้อเล่นล้อเล่น
ถูกต้องครับสนุกสนุกกันไปครับ
เฮ้ยแล้วชูดโอ้ โอ้กับตันนนท์ครับบิวมาดีมาก น้องกล้าวชูดน้องไปย่านะครับรับได้นะฮะเมื่อสักครู่นี้
ครับ
แล้วอุ้ยบล็อกสวยชูดสวนโอ้โห
โอ้โหกล้าครับเมื่อกี้นี้
แล้วขึ้นมา ปูตัดได้อีกแล้วน้องอิมชูด เฮ้ยโอ้โหตอนนี้
ตอนนี้คนปัดผมทำงานหนักมากเลยนะฮะ
ปึ๊บปรูปได้เฮ้ยลองดูชูด อุ้ยตอนนี้เดี๋ยวรบกวนทีมแพทย์รอนวดหลังน้องใบย่าด้วยนะครับ
รับบอลจนหลังจะเสียแล้วตอนนี้
แต่ทรงตัวดีมากนะครับ
ใช่ใช่
นี่สีส้มเล่นได้สวยมากหนูขอเสียงสีส้มหน่อยแล้ว
แล้วดู น้อง
ถึงขั้นต้องจับเอวแล้วเหมือนจะปวดหลังนะตอนนี้
ไม่นับนะฮะ
อ๋อเหมือนกรรมการจะไม่ให้ฮะเท้าลงพื้นหรือเปล่า
30-10ครับเอ้าแต่ว่าสักหน่อยนะอุพิซาร่านี่ก็เหนียวครับมาอีกแล้วครับรูเดวิลขวามาเอาทั ยืดขาได้อยู่ขยับได้ข้างหนึ่งชูด
ไป
สวนมาโอ้โหสวนกี่ทีก็เสร็จสีน้ำเงินน้องเกล้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ตาอูไงฮะ
คุณทำร้ายพี่ชายผมเกินไปแล้วคุณนนทนนท์ I say orange you say monster โอเค Orange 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 ขอเสียง Orange Monster แล้ว
Blue Devil นั่งเงียบๆไปก่อนนะเพราะว่าสกอร์มันห่างมากเลย เดี๋ยวค่อยเชียร์ทีเดียวตอนชนะ
ทำไมเกมเมื่อกี้ไม่เห็นพูดงี้เลยวะ
ชนะบ้างชนะ หนู อย่าไปต่อให้เขาสิลูกสู้เขาหน่อยแล้ว
เพราะว่าเกมเมื่อกี้นี่มันเป็นกีฬาที่ไร้สาระมากๆเลยนะครับ ผมเลยไม่ทันได้จริงจัง ก็ถือว่าได้อยู่เป็นสักขีพยานในการทำบุญนะครับหนึ่งนัดเมื่อกี้นะครับ
ทุกดอกฮะ
กรรมการครับขอเปลี่ยนตัวกรรมการ
ไม่ใช่กรรมการ เดี๋ยวสีส้มขอลองเปลี่ยนนะครับ
3 2 1 Blue Devil จ๋า
แล้วก็ ยังไงครับพี่จบแล้วใช่ไหมครับ หมดเวลา Blue Devil ครับชนะไป34-12ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดของด้าน Blue Devil ฮะ
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้สีส้มหน่อยแล้ว
Blue Devil ชนะไปด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอยเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นทำให้รับคะแนนสะสมไปอีก100คะแนนนะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งสองทีมครับพี่ดาวมีคะแนนเท่ากันที่100คะแนนต่อ100คะแนน
เขาตามลงมาแล้ว
พี่ดาวฮะพี่ดาว
ครับต้าอูครับ
พี่โอบครับพี่โอบ
ครับ
ในที่สุดแผนเราก็สำเร็จแล้วการทำให้เกมนี้มันสนุกก็ต้องเสมอกันไปก่อน
อ๋อ แตกๆค่อยๆถ้ามันขาดไปเลยทีเดียวมันจะไม่สนุกเอา
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นพี่นนทนนท์เขานั่งเงียบกริบเลยฮะในเกมแรก
ใช่เกมแรกนั่งเก็บไม่พูดไม่จาเลย
อ๋ออันนี้มันเป็นแท็กติกของทีมเรา
ใช
เป็นแท็กติกครับ
่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เมื่อกี้เราบีบเอาไว้แล้วว่าให้ทีมเราเนี่ยได้ภาพ slow ที่สวยที่สุด
ครับ
อ๋อ
เท่านั้นก็พอ
แค่นั้นก็พอ
ครับ
ซึ่งสำเร็จแล้ว
เก่งมากโอ้
นะฮะ
สุดไปเลย
เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยเป็นกีฬา OLYMPOP นะฮะ Pepsi Presents OLYMPOP นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มาเล่นกีฬากันเฉยๆพี่ดาว
ครับผม เรามีการมอบเหรียญแบบจริงจัง
เรามี ถูกต้องครับขอเรียนเชิญนักกีฬาแชร์บอลนะครับมารับเหรียญนะฮะซึ่งในโอกาสนี้เนี่ยต้องขอเรียนเชิญครับคุณยงทรงยศสุภาขนาดนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทชบาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาที่ชนะด้วยนะฮะหรือชื่อในวงการคือโอป้ายงนะฮะ
โอป้ายงโอป้ายง
โอป้ายงฮะเดี๋ยวมอบเหรียญให้กับทีมนักกีฬาสีน้ำเงินได้เลยนะครับผม
โอป้าเชิญตรง ตรงกลางเลยครับผม
น่าจะทางไหนดีครับอ๋อเดี๋ยวพี่ยงยืนตรงนี้ตรงไหนฮะ
ให้พี่ยงตรงไหนดีครับ
อ๋อพี่ยงยืนตรงนี้โอเค
คุณดูลุกลี้ลุกลนเป็นพิเศษนะคะเนี่ย
ผมอยู่ใกล้ daddy ผมก็ โลกแปลกๆนะฮะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะตั้งแถวกันนะคะ แล้วก็มีการมอบเหรียญ ตอนนี้คือคุณนนท์จะเป็นคนพาน้องๆมารับเหรียญจากโอปป้ายงนะคะ
ครับผม ก็เป็นเหรียญทองเป็นเหรียญสีอะไรครับเนี่ยเป็นเหรียญสีใส
เหรียญเนี่ยผู้ชนะลูก
เหรียญของผู้ชนะ
เก่งมาก SNS ของพี่โตไวขนาดนี้ได้ยังไง
น้องกล้าวนี่ทำไปประมาณ 16 ถึง 20 แต้มอ่ะ
มา เก่งมาก
น้องเบลก็เก่งมากนะ
เก่งมากพี่ซาร่าก็คือมือยาวมาก
พี่ซาร่านี่ก็เป็น key man เลย
สุดๆ
สุดยอดทีมสีน้ำเงินนะฮะเหรียญนี้เดี๋ยวพอพี่ยงให้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเสร็จงานก็เอาคืนนะฮะ
วนนะลูกนะวน
เพราะว่าไปวนไปใช้ปีหน้า
รอเล่นหยอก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 
หลอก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 นะครับ
ลิซ่าเก่งมากนะเป็นเหมือนคนที่โยนไปปุ๊บปุ๊บเข้าหมดเลยวันนี้ทุกคนเก่งมากจริงๆนะคะพี่นนท์ด้วยพี่นนท์แบบนำทีมเก่งมากขอบคุณพี่นนท์ด้วยเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ
พี่ยงครับรบกวนถ่ายรูปกับน้องๆทีมแชร์บอลนะครับของฝั่ง Blue Devil ด้วย
โอเค
นี่จะเป็นทีมในประวัติศาสตร์คือชนะแชร์บอลใน Pepsi Presents OLYMPOP ครั้งแรก
ใช่แล้วภาพนี้จะอยู่ในวงการทีป๊อปไปอีกนานเท่านาน
โอ้โห ใช่ฮะนี่คือแชมป์แรกครับของแชร์บอลเดี๋ยวมาดูกันว่าในปีต่อไปจะมีกีฬานี้อาจจะแบบสับเปลี่ยนเนาะพี่ดาว
ใช่ค่ะ
อาจจะมีกีฬาใหม่ๆวนเวียนเข้ามาแต่ถ้ายังมีแชร์บอลอยู่เนี่ยทีมนี้ถือว่าเป็นทีมตำนาน
ถูกต้อง แล้วก็วันนี้อย่าลืมนะคะใครที่อยากจะลงรูปนะแฮชแท็กของเรา OLYMPOP Day นะเด็กๆนะฝากด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
โอเค
เอาละครับขอเสียงให้กับทีมแชร์บอลของ Blue Devil
และขอเสียงดังๆให้กับโอป้ายงด้วยค่ะ
Daddy Yong เอาล่ะผ่านไปแล้ว1เกมกับ1กีฬาครับพี่ดาวครับ
ครับผมต่อไป
ลำดับต่อไปนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Giant Fireball
กติกาเป็นไงคะพ่อแคปคะ
กติกาเนี่ยง่ายมากครับทีมเนี่ยทั้งสองทีมจะเล่นพร้อมกันเลยในสนามนะฮะก็คือทุกๆคนเนี่ยจะต้องอยู่ในสนามพร้อมๆกันเลยแล้วเราจะปล่อยบอลยักษ์หลากสีนะครับ
อ่าฮะ